ตรงโน้นมีครับท่านผู้ชมโน่นครับ3ตัวครับใกล้ๆนู่นครับจะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้วโอ้โห นี่ครับกั้งตัวใหญ่เลยครับ ท่านผู้ชม คุ้มเลยครับรอบนี้นี่ครับ เดี๋ยวก็มาแกะครับก็มาแกะ นี่ครับ2ลูกครับ ตรงนี้2ครับด้านล่างนู้นอีกตัวนึงครับ3ตัวครับท่านผู้ชมนี่ครับ ดิ้นอยู่ครับ จะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านมาลงทะเลอีกแล้วครับวันนี้พาทุกท่านมาวางอวนอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชม สถานที่ก็เป็นที่เดิมครับ ตำบลปากน้ำครับอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยน้ำเริ่มลงแล้วนะครับลงไปสักพักแล้วครับก็เดี๋ยวเอาอวนลงมาวางดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังเข้าหน้ามรสุมนะครับน่าจะมีปลาอยู่บ้างครับก็เดี๋ยว วางวันนี้นะครับเก็บวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก บ่าย 3:30 นนะครับเดี๋ยวจะมาเก็บพรุ่งนี้ประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวไปวางกันเลยครับออกไปหัวข้างนอกก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะน้ำจะขึ้นแล้วก็มันจะวางลำบากนะครับก็เดี๋ยวไปกันเลยครับท่านผู้ชม ไปครับวางหัวข้างนอกก่อนครับ ไปต่อหัวในสุดกันครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเสร็จหมดแล้วครับทั้ง3หัวครับเดี๋ยวมากู้พรุ่งนี้ครับตอนประมาณสัก4 โมงนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชม กลับบ้านครับ มาต่อจากเมื่อวานครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมากู้อวนด้วยกันครับ เมื่อคืนเนี่ย ทะเลเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นตรงนี้เนี่ย ปกติจะเป็นหาดทรายเรียบๆนะครับตรงนี้ก็วันนี้ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลยครับท่านผู้ชม ก็มีคลื่น พอประมาณครับ ไม่แต่ว่าไม่หนักมากครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีๆครับตอนนี้ก็4 โมงครับท่านผู้ชม4 โมง เดี๋ยวเดินไปดูอวนกันครับเดินค่อนข้างจะลำบากหน่อยครับ เพราะพื้นมันไม่เรียบนะครับ โดนคลื่นซัด ทรายเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลยครับ นี่ครับ ปกตินี่จะพื้นเรียบนะครับตรงนี้พื้นเรียบ เดี๋ยวเดินไปดูอวนครับอยู่ไกลๆนู่นครับ เดินลุยน้ำกันหน่อยครับ คลื่นเนี่ยมาเป็นริ้วเลยครับ อากาศดีครับวันนี้ มีแดดหน่อยๆครับ เกาะเขาใหญ่ครับท่านผู้ชม ก็เห็นค่อนข้างชัดครับวันนี้ เพราะว่ามีแดดออก นิดนึงครับแดดไม่แรง ส่วนไกลๆโน่นก็จะเป็นเกาะตะลุเตาครับ โน่นครับ ถึงอวนแล้วครับท่านผู้ชม หัวแรกครับหัวแรกด้านในครับเดี๋ยวไปยกดูกันเลยครับท่านผู้ชม ว่ามีตัวบ้างไหมนะครับ ยกดูก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาปลดทีหลังครับเพราะว่า มันตั้งกล้องไม่ได้ครับน้ำยังเต็มอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นขยะครับ ไม่มีเลยครับ คลื่นยังแรงอยู่ครับ ไม่มีครับท่านผู้ชม ขยะครับตรงนี้มีตัวครับท่านผู้ชมมีปูครับ มีปูครับตัวหนึ่ง นี่ครับ ไซส์สวยครับไซส์สวยเลย ไปต่อครับไปต่อ ไปดูกันต่อครับ ตรงนี้มีครับนี่ครับตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้โอ้โห นี่ครับ ไปต่อครับไปต่อ ขยะก็เยอะครับ ตรงนี้ไม่มีครับไม่มี ตรงนู้นมีครับท่านผู้ชมมี3ตัวเลยครับ จุดเดียว3ตัวเลยครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวยกให้ดูครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้2ครับด้านล่างนู้นอีกตัวนึงครับ3ตัวครับท่านผู้ชมนี่ครับ ดิ้นอยู่ครับ จะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้ว จะหลุดแล้วเก็บก่อนครับเก็บก่อนตัวนี้ เก็บก่อนครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ ไปต่อครับไปต่อไปต่อ ไปต่อครับอีก2ตัวนั้นเดี๋ยวค่อยมาปลดครับ เดี๋ยวดูไว้ทั่วก่อนครับ ตรงนี้มีครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับนี่แต่ตัวนี้ไข่ครับตัวนี้มีไข่ตัวใหญ่ซะด้วยครับ ไอตัวไข่นี่เดี๋ยวค่อยมาปลดแล้วก็ปล่อยนะครับ ก็ให้มันไปขยายพันธุ์นะครับเพราะไข่เต็มแล้วครับ ไข่แน่นเลยครับ ดูต่อครับ อันนี้หัวแรกครับท่านผู้ชมหัวแรกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขยะซะส่วนใหญ่ครับ ขยะครับขยะทั้งนั้นเลยครับตรงนี้ ตรงนี้โน่นสุดหัวครับสุดหัวมีอีกตัวหนึ่งครับสุดหัวมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปยกดูครับ สุดหัวนี่มีอีกตัวหนึ่งนี่ครับตัวใหญ่ครับ นี่คันดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ครับ สุดหัวแล้วครับหัวแรกไปดูหัวสองครับ หัวสองนี่อวนพันกันครับท่านผู้ชม นี่ครับมีขวดมีอะไรเนี่ยพันกันแต่มีปูอยู่ครับ นี่ครับมีปูอยู่ครับนี่ เดี๋ยวก็มาปลดครับ ไปดูให้ทั่วกันครับ ตรงนั้นก็มีครับท่านผู้ชม แต่ไม่แน่ใจเป็นปูหรือเป็นปลานะครับเห็นไกลๆตะกี้แวบๆ เป็นปลาครับ ปลาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาปลดครับเดี๋ยวมาปลด ดูต่อครับไปดูต่อ ยกดูกันต่อเลย ตรงนี้ตรงโน้นมีครับท่านผู้ชมโน่นครับ3ตัวครับใกล้ๆนู่นครับจะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วครับ เดี๋ยวยกดูก่อนครับยกดูก่อน นี่ครับท่านผู้ชม3ตัวครับติดๆเลยครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะหลุดครับ ตัวด้านบนนู้นก็จะหลุดแล้วครับ ปลดไม่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยมาปลดทีเดียวครับ ถือกล้องอยู่ครับมันปลดลำบาก ฝั่งนี้มีอีกไหมครับเดี๋ยวลองดู นี่ก็ปูครับ โน่นกั้งครับผมตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห นี่ครับกั้งตัวใหญ่เลยครับ ท่านผู้ชม คุ้มเลยครับรอบนี้นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ พันมันไว้ก่อนครับพันมันไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะออกซะจะหนีซะพันไว้ก่อนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาครับปลานี่แต่ว่าเน่าไปแล้วครับท่านผู้ชม น้ำก็ยังเต็มอยู่ครับ เดินยากหน่อยครับ นี่ครับกั้งอีกตัวครับตัวใหญ่เลยครับนี่ครับโอ้โหดูครับ กั้งครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ อีกนิดนึงครับถัดมาอีกนิดนึงครับมีปูครับ นี่ครับปู สองตัวครับตรงนี้สองตัว ไปดูให้จบครับไปดูให้จบ ขยะเยอะครับ ตรงนู้นมีครับตรงนู้นมีครับท่านผู้ชมมีปูครับมีปู ดูท่าทางว่าใกล้จะหลุดแล้วด้วยครับ รีบเดินรีบเดินครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ไปดูต่อครับ รู้สึกว่ามีอะไรมาพันอวน ที่ผมวางไว้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูครับ น้ำลึกหน่อยครับตรงนี้ อ๋อเป็นอวนเป็นอวนของชาวบ้านเหมือนกันครับเป็นอวนชาวบ้านเหมือนกันครับ เป็นไซครับไม่ใช่เป็นอวนเป็นไซครับ พันแน่นๆเลยครับเต็มเลยครับ เดี๋ยวก็มาแกะครับก็มาแกะ นี่ครับสองลูกครับ เดี๋ยวไปดูอวนเราให้จบก่อนครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีอีกไหมนะครับ มีแต่ขยะครับท่านผู้ชม มีแต่ขยะครับตรงนี้ มีไซด้วยครับไซชาวบ้านครับ โอ้ไซก็มาพันด้วยครับ สุดหัวที่3นะครับ สุดหัวที่3นะครับท่านผู้ชม ปลายหัวนี่ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีเลยไม่มีปูเลย เดี๋ยวรอน้ำลดครับรอน้ำแห้งนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยปลดปูแล้วก็สรุปกันอีกทีหนึ่ง ว่า ได้ปูกี่ตัวกั้งกี่ตัวนะครับวันนี้ รอน้ำสักพักหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ดูท่าทางแล้วเนี่ยน้ำน่าจะไม่แห้งนะครับเพราะว่าน้ำยังเต็มอยู่เลยครับท่านผู้ชมน่าจะลง น้ำลงไม่แห้งนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดปูก่อนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุป บนฝั่งให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ารอนานกว่านี้เดี๋ยวน้ำขึ้นแล้วมันจะปลดพวกปูแล้วก็พวกขยะลำบากนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตปลด พวกปูพวกปลาก่อนนะครับ มารวบรวมผลงานของวันนี้กันครับท่านผู้ชม ผลงานวันนี้ก็เยอะครับเยอะเยอะได้เยอะเลยครับเดี๋ยวเทให้ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับ เต็มเลยครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับท่านผู้ชมมีปูมีกั้งครับ ปูนี่ก็ฝังทรายไปบ้างแล้วนะครับ มีปูมีกั้ง2ตัวครับนี่ที่เป็น ตัวใหญ่ๆอยู่ก็2ตัวนะครับ ส่วนปลาเนี่ยที่ติดอยู่ที่อวนเนี่ย มันเน่านะครับมันเน่าผมก็เลยไม่ได้เอามานะครับก็ เอาเฉพาะปูกับกั้งมานะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรครับท่านผู้ชมได้กับข้าวอีกแล้วครับได้กับข้าวอีกแล้ว ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรวบรวมตรงนี้ใส่ถังแล้วก็กลับบ้านกันเลยครับท่านผู้ชมรบกวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับ เป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ